สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาชาวราศีกรกฎผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายแบบ timeless นะที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องดีก็รับพลังบวกดีๆกลับไป จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ แต่ถ้าไพ่มีคำเตือนอะไรก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่สองสำรับนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก7ถ้วยนะคะ 4ไม้เท้า Hierophant 9ไม้เท้านะคะ Page of Pentacles Death Ace of Cups Temperance นะคะ Magician แล้วก็8เหรียญนะคะ Courage Concentration ถือว่าเป็นพลังงานด้านดีนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะช่วงนี้เจ้าความคิด คิดอยากทำนั่นทำนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ขอให้เลือกทำในสิ่งที่คุณมีความชอบ ในสิ่งที่คุณถนัดนะมีความชอบส่วนตัวนะถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ มันก็จะทำผลงานออกมาได้ดีนะดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายนะคะ ใครที่คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ขอให้รีบลงมือทำเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆ อย่ากลัวนะอย่าเพิ่งกลัวอะไรไปก่อน บางทีคิดไปต่างๆนานายังไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะ ก็คิดไปล่วงหน้าแล้วนะคิดในแง่ลบด้วย บางทีก็เหมือนดูถูกความสามารถตัวเราเองอะ่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคิดเก่ง เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องลงมือทำด้วยถึงจะประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งกลัวอะไรไปก่อนนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะพอเราได้ลงมือทำได้เรียนรู้ไปทีละขั้นตอนตามแผนที่คุณ ได้วางแผนเอาไว้นะมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเอาไว้เลยมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะนะเรื่องที่ยากคุณก็สามารถผ่านไปได้ด้วยประสบการณ์นะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเราอาจจะเพิ่มนะเพิ่มพลังเพิ่มไฟในตัวเราให้มีมากขึ้นนะคะก็จะทำให้นะการทำสิ่งต่างๆทำเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ให้สำเร็จได้นะมันมีความสำเร็จรอคอยอยู่นะคะเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้ามีความมั่นคงเกิดขึ้นนะเกิดความสำเร็จนะเพียงแต่ว่าเราต้องกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะตัดสินใจนะหรือ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะคะนะต้องเปิดรับมุมมองใหม่ๆนะมันถึงจะดีกับตัวคุณนะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตบางคนอาจจะกำลัง มีแผนซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะคะซื้อบ้านซื้อที่ดินคอนโดนะเพื่อ รองรับการเติบโตของครอบครัวนะคะบางคนมีครอบครัวแต่งงานนะก็อยากจะมีที่อยู่อาศัยที่มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อรองรับสมาชิกใหม่ที่มันจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็ได้นะหรืออาจจะมีแผนจะซื้อรถสักหนึ่งคันนะคะเป็นการได้ทรัพย์สินนะเพื่อ support นะความสุขสบายของตัวคุณนะมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณใครที่กำลังทำเรื่องอาจจะขอเรื่องอนุมัตินะคะซื้อ อนุมัติจากธนาคารขอสินเชื่อก็ได้นะจากธนาคารจากสถาบันการเงินต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะก็อาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเรื่องของเราก็ได้นะถ้าการเงินของเรานะดีนะไม่ติดขัดอะไรนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะนะได้รับการอนุมัติที่ดีมากๆจะมีเรื่องดีๆนะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจะมีข่าวดีหรือคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งรอคอยเรื่องราวต่างๆนะรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามานะก็มีโอกาสสมหวังนะคะช่วงนี้นะมีความ โดดเด่นนะในเรื่องของการได้รับความเมตตาเอ็นดูนะคะนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้มีพระคุณต่างๆนะหรือคนรอบตัวที่คอยช่วยเหลือ support คุณแทบจะทุกเรื่องกันเลยนะคะก็ยังมีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยช่วยเหลือหนุนนำหนุนดวงให้คุณพบเจอความสำเร็จนะคะนะก็ถือว่าเป็นราศีที่เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้นะก็ต้องยิ่งกระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะคะเรายิ่งทำดีกระทำดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมอยู่เคียงข้างเราเสมอคอยช่วยเหลือปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆให้มันออกไปนะคนไม่ดีคนที่จ้องจะทำร้ายเราเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ศัตรูหมู่มารทั้งหลายก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะแข่งขันอะไรเราก็จะเป็นผู้ชนะนะถือว่าเป็นดวงชะตาเปิดนะดวงเปิดฟ้าเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะนะเราก็ต้องพยายามนะกระตุ้นตัวเองผลักดันตัวเองนะต้องผลักดันตัวเองให้ทำสิ่งต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะเพิ่มความเอาใจใส่นะกับสิ่งที่เราลงมือทำเพื่อจะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสได้ดีนะในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะ คุณอาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ลงทุนในเรื่องการทำธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือบางคนทำงานหลักแล้วก็อาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาก่อให้เกิดรายได้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามามากขึ้นก็ได้หรือคุณได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็อยู่ที่นะมุมมองความคิดของคุณนะบางทีเราอาจจะใช้ความสามารถพิเศษทักษะเฉพาะตัวที่คุณมีอยู่นี่แหละนะมาทำเงินมาหาเงินอาจจะใช้ในเรื่องของการให้ความรู้นะคะนะเอาความรู้ความสามารถของเรานี่แหละนะเอามาสอนเอามาทำเงินก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะได้รับนะรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะมีอำนาจบารมีนะได้รับผิดชอบงานใหญ่งานสำคัญได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคะมีอำนาจในการสั่งการคำพูดของคุณนะคำสั่งของคุณจะมีคนเชื่อถือนะใครที่เป็นหัวหน้าคนต้องปกครองลูกน้องนะในปริมาณมากๆนะช่วงนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มความหนักแน่นนะคะเพิ่มความเข้มงวดแต่บางเหตุการณ์ก็ต้องมีความอารมณ์อร่วยนะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันคือในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องใช้วิธีการปกครองคนในแบบต่างๆที่มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าใช้อำนาจของเราในทางที่ไม่ดีนะอาจจะเอาไปข่มเหงคนอื่นนะเอาเปรียบคนอื่นอันเนี้ยไม่ดีนะคะนะเราก็ต้องปกครองคนด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะหรืองานบางอย่างเราก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปสอนนะเข้าไปแนะนำนะเราก็ต้องให้ใจลูกน้องก่อนลูกน้องถึงจะให้ใจเราพร้อมกับทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยนะคะนะการทำงานกับคนหมู่มากก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวบ้างแต่เชื่อเถอะว่านะถ้าคุณ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะไม่อีโก้สูงเกินไปรับรองเลยว่านะการทำงานต่างๆก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะชีวิตของคุณกำลังได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตมันกำลังถูกปัดเป่าออกไปแล้วนะความสุขมากมายสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณไม่เคยมีหรือมีสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะเป็นสิ่งที่เมื่อคุณได้รับแล้วมันเหมือนทำให้คุณมีความสุขมีกำลังใจนะอาจจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้คุณมีแรงใจในการใช้ชีวิตต่อไปก็ได้หรืออาจจะมีสิ่งฮีลใจเข้ามาอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะที่มาฮีลใจคุณนะทำให้คุณมีความสุขมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปนะเหมือนกับว่าคุณต้องหาเวลานะทำเรื่องดีๆให้กับตัวเองบ้างอย่ามัวแต่ทำงานหาเงินอย่างเดียวนะหาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะอาจจะพาตัวเองไปรับพลังบวกดีๆอาจจะไปชาร์จแบตนะไปเที่ยวกับเพื่อนพาครอบครัวไป เที่ยวก็ดีเหมือนกันนะคะเป็นการได้กระชับความสัมพันธ์ให้กับคนในครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องจัดสรรนะเรื่องของเวลานะเวลางานแล้วก็ทำเต็มที่แหละนะแต่เวลาส่วนตัวเราก็ต้องมีให้กับตัวเองให้กับคนรักให้กับครอบครัวบ้างนะคะก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะชีวิตของคุณช่วงนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเติบโตมีการขยับขยายนะถึงจะดีทุกๆการเปลี่ยนแปลงทุกๆการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณจะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นนาทีทองเป็นโอกาสดีของคนขยันนะถ้าช่วงนี้คุณขยันมีความหมั่นเพียรรับรองเลยว่านะเงินทองมากมายความสำเร็จทุกทิศทุกทางมันจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะอะไรที่เราคาดหวังไว้เราอาจจะหวังแค่แสนแต่เราอาจจะได้เป็นล้านเป็นเกินแบบเกินความคาดหมายเกินเหนือจินตนาการของเราเลยก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องมหัศจรรย์นะหรือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะดีๆที่มันจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจมีความสุขนะก็ขอให้กระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้เชื่อเลยว่านะพลังงานดีๆก็จะดึงดูดสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณชีวิตของคุณอาจจะต้องเจอปัญหามีบททดสอบชีวิตมากมายเข้ามาก็ขอให้สู้ๆนะคะนะเชื่อเลยว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้อะไร ง่ายๆนะมีเป้าหมายอะไรนะเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวนะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะมีเรื่องของความรักดีๆเกิดขึ้นด้วยใครที่ยังโสดนะมีโอกาสหายโสดได้เลยนะคะนะถ้าเราเปิดใจรับรองเลยว่ามีคนเข้ามาแน่นอนเป็นคนที่คุณโอเคกับเขาเลยแหละนะคะเป็นคนที่อาจจะตรงสเปคเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานอาจจะเป็นคนที่คุณเล็งเอาไว้นะเขาคนนั้นก็พร้อมที่จะเปิดใจรับคุณนะเหมือนคุยกันเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันนะคะปรึกษากันไปปรึกษากันมามันก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นมันเหมือนเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะอาจจะเป็นรักแรกนะรักแรกของคุณหรืออาจจะเป็นรักที่ดีที่สุดของคุณที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะช่วงนี้ความรักก็ดูจะนิ่งๆอาจจะไม่หวือหวาไม่ได้หวานชื่นแต่คุณสองคนก็เข้าใจกันดีนะคะนะช่วงนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะเก็บเงินไว้แต่งงานเก็บเงินไว้ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินร่วมกันนะเก็บเงินไว้ซื้อบ้านเป็นเรือนหอก็ได้นะคะนะเป็นเรือนหอหรืออาจจะเก็บไว้เพื่อ ครอบครัวเพื่อลูกเพื่อหลานที่จะเกิดขึ้นนะคะมีการได้ขยับขยายครอบครัวให้ใหญ่โตมากขึ้นก็อย่างที่กล่าวไปว่ามีเกณฑ์จะได้บ้านที่ดินรถนะคะก็เป็นการขยับขยายเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่อาจจะมี ลูกเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะนะเป็นช่วงที่ความรักก็จะดำเนินไปเรื่อยๆแต่ก็ยังรักกันดีนะรักกันดีไม่เปลี่ยนแปลงนะช่วยกันทำมาหากินดีมากๆนะเรื่องของความรักก็สดใสดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะและนี่ก็คือเรื่องเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะเราทำดีเราก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่ถ้าเราทำสิ่งไม่ดีนะมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะคะเป็นปุ่มขอบคุณนะก็ ถ้าอยากจะสนับสนุนนะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็สามารถกดกันได้นะคะและที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยสุดท้ายนี้นะขออวยพรให้ทุกท่านนะคะชาวราศีกรกฎนะมีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ